โรงเรียนวัดหนองใหญ่ สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร ขอนำเสนอบทเรียนออนไลน์ รายวิชาคณิตศาสตร์ เรื่อง การบวกจำนวน 3 จำนวน สอนโดยคุณครูเฉลิมศรีเจริญศิริ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมนะคะ 1. สมุดวิชาคณิตศาสตร์ 2. ปากกาหรือดินสอไว้สำหรับเขียน 3. ตั้งใจเรียน ฟังให้ความร่วมมือขณะทำกิจกรรม สิ่งที่นักเรียนต้องทำ 1. จดบันทึกความรู้เรื่องการบวกจำนวน 3 จำนวน 2. ทำแบบฝึกหัดท้ายคลิป ทำเสร็จแล้วส่งคุณครูถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ
คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กับคุณครูมิ้นกันค่ะ
นี้คุณครูมิ้นจะพาเด็กๆมาดูขุน ใบบัว และต้นกล้า เก็บมะม่วงในสวนกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าแต่ละคนเก็บมะม่วงได้คนละกี่ผลเอ่ย เริ่มคนที่หนึ่งเลยค่ะ ขุนเก็บมะม่วงได้3ผล ใบบัวเก็บมะม่วงได้5ผล และต้นกล้าเก็บมะม่วงได้7ผล ถ้าคุณครูมิ้นอยากทราบว่าทั้ง3คนนี้ เก็บมะม่วงได้ทั้งหมดกี่ผล เราจะหาคำตอบได้อย่างไรคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ย เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยนะคะ เราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์การบวกได้ว่า3บวก5บวก7เท่ากับเท่าไหร่ การบวกเลข3จำนวนทำได้หลายวิธี แต่จะมีกี่วิธีนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ วิธีที่1เราจะนำ3ไปบวกกับ5ก่อน จะได้8เมื่อเรานำ3บวกกับ5เรียบร้อยแล้ว เราจะนำคำตอบที่ได้ ไปบวกกับจำนวนที่เหลือ นั่นก็คือ7 8บวก7ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ8บวก7ได้15ดังนั้น3บวก5บวก7เท่ากับ15ไปดูกันในวิธีที่2กันต่อเลยนะคะ สำหรับวิธีที่ 2 เราจะเปลี่ยนตำแหน่งจำนวนในการบวกกันนะคะ โดยวิธีนี้เราจะนำ 5 ไปบวกกับ 7 จะได้เท่าไหร่คะ เด็กๆช่วยคุณครูมิ้นนับได้ไหมคะ นำ 7 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 5 นิ้ว 7 แล้ว 8 9 10 11 12 ได้คำตอบเท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากค่ะ 12 5 บวก 7 เท่ากับ 12 จากนั้นนำคำตอบที่ได้ ไปบวกกับจำนวนที่เหลือ นั่นก็คือ 3 นั่นเองค่ะ 3 บวก 12 เท่ากับเท่าไหร่คะ นำ 12 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 3 นิ้ว 12 แล้ว 13 14 15 เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ดังนั้น 3 บวก 5 บวก 7 เท่ากับ 15 ต่อไปเรามาดูวิธีที่ 3 กันนะคะ วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้ายค่ะ เราจะเปลี่ยนตำแหน่งกันอีกเช่นเคยนะคะ โดยวิธีที่ 3 นี้ คุณครูมิ้นจะนำ 3 ไปบวกกับ 7 ก่อน จะได้เท่าไหร่คะเด็กๆ นำ 7 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 3 นิ้ว 7 แล้ว 8 9 10 3 บวก 7 เท่ากับ 10 ค่ะ จากนั้นนำคำตอบที่ได้ไปบวกกับจำนวนที่เหลือ นั่นก็คือ 5 10 บวก 5 ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ เอา 10 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 5 นิ้ว 10 แล้ว 11 12 13 14 15 คำตอบคือเท่าไหร่คะ เก่งมากค่ะ คือ 15 ดังนั้น 3 บวก 5 บวก 7 เท่ากับ 15 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ หวังว่าเด็กๆของคุณครูมิ้นจะทำกันได้นะคะ ต่อไปเรามาสรุปพร้อมกันนะคะ วิธีการหาคำตอบของการบวกจำนวน3จำนวน เราสามารถหาได้ทั้งหมด3วิธี เด็กๆจะเห็นว่าการบวกจำนวน3จำนวน เราจะบวกคู่ไหนกันก่อนก็ได้ แล้วนำผลบวกมาบวกในตัวที่เหลือ ก็จะได้คำตอบเท่ากัน นอกจากนี้ คุณครูมิ้นยังมีเคล็ดลับมาฝากด้วยนะคะ เคล็ดลับก็มีอยู่ว่า ถ้าเราบวกจำนวนที่บวกกันได้10ก่อน เราจะสามารถทำได้ง่ายขึ้นค่ะ เรามาตรวจสอบความเข้าใจกันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากข้อแรก ประโยคสัญลักษณ์คือ 6 บวก 7 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาคู่จำนวนที่บวกกันได้10กันก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือ 7 บวก 3 7 บวก 3 ได้ 10 จากนั้นนำไปบวกกับจำนวนที่เหลือ นั่นก็คือ 6 6 บวก 10 ได้เท่าไหร่เอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก เก่งมากค่ะ ได้ 16 นั่นเอง ดังนั้น 6 บวก 7 บวก 3 จะได้ 16 มาดูข้อถัดไปนะคะ ในข้อนี้ประโยคสัญลักษณ์คือ 9 บวก 7 บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่ เรามาหาคู่จำนวนที่บวกกันได้ 10 ก่อนนะคะ นั่นก็คือ 9 บวก 1 9 บวก 1 ได้ 10 จากนั้นนำผลบวกไปบวกกับจำนวนที่เหลือ นั่นก็คือ 7 10 บวก 7 ได้เท่าไหร่เอ่ย เยี่ยมมากค่ะ ได้ 17 ดังนั้น 9 บวก 7 บวก 1 จะได้ 17 ค่ะ ทำกันได้ไหมเอ่ย คุณครูมิ้นเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูมิ้นทำกันได้แน่นอนค่ะ เด็กๆของคุณครูมิ้นเก่งกันอยู่แล้ว ต่อไปเรามาดูสิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ การบวกจำนวน3จำนวน จะบวกจำนวนใดก่อนก็ได้ แล้วนำผลบวกมาบวกกับจำนวนที่เหลือ ผลบวกก็จะได้เท่ากันค่ะ และ ถ้ามี2จำนวนใด ที่บวกครบ10ให้บวก2จำนวนนั้นก่อน แล้วบวกกับจำนวนที่เหลือค่ะ
เมื่อจดบันทึกความรู้เสร็จแล้ว มาทำแบบฝึกหัด เรื่อง การบวกจำนวน3จำนวนกันค่ะ เด็กๆเตรียมสมุดจดให้ดีนะคะ คุณครูจะอ่านโจทย์ให้ ข้อ 1 2 บวก 3 บวก 4 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆหาคำตอบนะคะได้คำตอบแล้วเขียนคำตอบลงในช่องสี่เหลี่ยม ข้อ 2 5 บวก 6 บวก 7 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆหาคำตอบค่ะ ได้คำตอบแล้วเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อ 3 8 บวก 9 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่ หาคำตอบค่ะ ได้คำตอบแล้วเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อ 4 2 บวก 7 บวก 3 เท่ากับเท่าไหร่ หาคำตอบค่ะ ได้คำตอบแล้วเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อที่ 5 4 บวก 3 บวก 2 เท่ากับเท่าไหร่ หาคำตอบค่ะ ได้คำตอบแล้วเขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ เมื่อเด็กๆทำครบทั้ง 5 ข้อแล้ว สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำก็คือ ถ่ายรูปสมุด หน้าที่จดบันทึกความรู้เรื่องการบวกจำนวน 3 จำนวน กับหน้าแบบฝึกหัดนะคะ ใครที่มีรายชื่ออยู่ในห้องเสริมวิชาการห้องหนึ่ง ถ่ายรูปส่งที่ไลน์คุณครูลลิตา คนเดียวนะคะ ไม่ต้องไปส่งคุณครูคนอื่น ใครที่รายชื่ออยู่ในห้องเสริมวิชาการห้องสอง ส่งที่ไลน์คุณครูเฉลิมศรี ไม่ต้องไปส่งคุณครูคนอื่นนะคะ ใครที่รายชื่ออยู่ในห้องเสริมวิชาการห้องสาม ส่งที่คุณครูจิตตะวัน ไม่ต้องไปส่งคุณครูลลิตากับคุณครูเฉลิมศรีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ